อันตำส้มจ้ะ ส้มตำ กินกับขนมจีนจ้ะ มีปู มีปูแล้วก็มีหอยจ้ะ กินกับหอย
มีคนยางมี
ผักสะเดา
เห่าบัก
แซ่บนำกันเด้อจ้ะ กินบรรยากาศบ้านเฮานะเด้อ น้ำต้มก็มี
คนภูเขาไม่ต้องล้างขามันอยู่
ยังไม่กินปูเลย
พระเจ้าไปปลูกมาอยู่ขา
อย่างป้าข้าปลูกเลยนะปลูกก็คุยขาก่อน
ปลูกคนหนำไม่เขาขายเหรอ
เขาปลูก
ขายดีไม่หยอกเลยว่าขายไม่ดีเขาขาย ถ้าปลูกกินเสร็จแล้ว
ข้างหน้าเขาปลูกไร่น้ำ
ก็แบบนี้นะ
ข้างนี้ไร่น้ำ
เขาซ้ำๆ แล้วเขาไม่ปลูก
ไม่ตลาดมันขาดถ้าเป็นต้องบาบริฐาน
เพราะมันกินหอยนะ กินหลายคนอยู่ นี่ ข้างทาง
เคยกล้วยมันได้สองหน่วย กล้วยข้างบน
ไม่กล้าอย่างเงี้ยหอย
มาสองลูก คุยกัน
เดี๋ยวตกไป
พอใส่เขาดีเนาะ เสียเวลากินเขา
อันมาในร้านมาที่ใกล้มอๆ นี่แหละ
กำหลุดเลยลูก กำแต่ละสี่โลด
สองลูกก็พอ
กินกับสะเดา
คนซื้อเลยนะ ก็เป็นนางเรียกเมื่อหน่อยมันออกเรียกขึ้นเลยว่าข้างขาด
เดี๋ยวมันงานเขาเคยเกี่ยว
สวดไปอยู่ในตอนบอกเมื่อคนอยู่เขาคนอยู่
ปูกับมันมัน
แก่
ตำบักหุ่งหัวเหลือง
เห็นเราบ่ทันอาบ
แซ่บคัก
หนาวเหมือนกับมือเนาะแต่ก็หนาวกินบ้างไหม กวดมาใจขึ้นหัวแล้ว
ผักขาก็เอาเก็บเอาข้างเฮือน บ่อึดผักกินบ้านเฮา ปลอดสารพิษ
ไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวบอกกล้วยให้
มันอยู่บ่ถึงหรอก ผมของเขามัน
ย่อไปหมดเสือน
นี่เอามา
แม่นขวม
<laughs>
เอ้า
พูดเลย
นั่น
ปิดเอาก่อนเดี๋ยวก็ย่อไปเลยหรอก
เอาไป
บ่คันได้พอหน่วยแล้วบ่สิเอาหนี้นั่น โอ้
เอากิน
เห็นว่าก็ได้ มันดำหมดแล้วมันก็กินมันกินได้อยู่นั่นค่ะดำ
มันกินได้หมดน่ะเนาะปอกนอนเขา
มันตัวมันหวานเลย
ร้านตัวขวยมันแก่
น่าจึงว่าลูกบวมเหมือนที่หมอ นั่นน่ะ
รู้สึก
ไม่ฮออันมันหอเฮียน
กันอยู่
กูเรียกกันหน่วยอ้วนนะมันคือจอตะโกนนะ
อืม
เอาเฮ้ยดีก็ได้
ไม่อยู่แต่ร้านดาวเหมือนเดิม
เจ้าใจดำตัว
บ่เฮาขันถือในขี้ต้มน่าเอา หน่วยอ้วน จนมันเขาง่ายก็อ้วน มันเรียกก็บ่งอม
คนบ้านนั่นเหลือบ่มาห่ม
อืม
อืม
ว่ามันคนอันบ้านหน่อยอะ
งุ่ม
ขายเดี๋ยวขายต่อ
อีดอกอีดอก
งุ่มไปขายอยู่ไปซื้อมา
งมไปกินอีดอกน้องอีเตะ
เจ้าคุณจักมองอะไร
ก็หน้าบักโกหน้าแม่เฒ่าบักโกก็อายน้องมัน
น้องหู
เสียงบ่เฮายางจอดรถสองคน
อ้วนดีดีจ้ะบักหอย ไปอัน ขันเอาในขี้ต้มเมื่อวาน
เมื่อวานกินแมนนี่กินลูก
อืม นี่หอยขม อ้วนดีค่ะ
ใหญ่มันออกไปใหญ่
โอ้
แม่นแล้วตูดังมันกินแต่หัวมันก็บ่ใหญ่แล้วว่าหน่วยมันหน่อยเนาะกินทั้งดากมันโหลดลูก
อืม ลมหนาว
คมบ่
ผม
อยากไปแล้ว
ยังบ่เอาบ่หอยเสรี
ไฟระบาดเนาะ บานนี่
จิ้มเสียบไม้ปิ้ง
ได้เลย อยู่บาน
ไม่ใหญ่มัน
ต้นนี้พุ่มไม่ใหญ่เลยเนาะ หนาจังเลย
มันแดง
อืม
มันเฒ่าไปนะโตมันด้นมันก็เฒ่า
นั่นเนี่ยเอากิ่งนั่นน่ะ ตอนลงตอนลงไปกิ่งกิ่งเลย
มีงกมันเอาหลายแต่ทงบางใหญ่ขายได้หลายร้อยอยู่
หน่อไม้ว่าสิแกงในจ้ะตอนแรก
กำละ10กำละ
ทุบๆเอา
10กำละ20ก็มีกำละ
ไปล่ะ
บ่ได้แกงแล้วมากินกับตำบักหุ่ง
10 อีงก
อืม
ฟังแต่ว่างกก็หัวตัว
อืม
หึ
บอกไอ้จะตัดให้เนี่ย
อ้ายใส่
เนาะ
หนอง
นอก
อืม
มันเอาเลื่อยปาดเอา
อืม
เลื่อยบักพริกนั่นเห็นใส่ดาบ
เขาเราบ่สนใจเนาะ
ไม่เอาเกินใจแล้ว
อืม เขาคน
ไม่จะนอนตัวนั่น ไปซื้อ
เขาบอกนั่งซื้อได้
อืม
เขาบ่คน
แล้วกด
บ่ได้ใส่กันหนอกไปใส่นอกแบบกินบ้าง
ของ
ที่ได้
ใส่กันนอกไปตั้งไก่เลยเด้
ไปทาง
มา แหละ
เนี่ยรถนี่ก็ยังเก็บ
แบบ นี่ไม่รู้พูดขายอะไร
น่ะเป็นมันเลยติ
ไป มันคือต้องนาน
รถ หัวมันไม่ใช่สื่อใหม่อีกคน แล้วรถให้ไปแก่ของ มันขี่
แต่น้ำมันมันแตก
มันรุ่นเนาะ
โอ้ยมันก็เถ่าเนาะ มันขี่ก็ ไฟเหยียบเขาก็ทัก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 
ตำใส่บักกอกครับ
ที่เป็นตีนะที่เป็นตะหมู ที่เป็นน้ำลายออกมันกินไปเลยก็ได้
มันเออกินบกไหม
ขวบสุกขวบกระเบียงไงไม่สิสุก มันกันไฟแห้งไรก็ไม่ควรสุกมันคดคแลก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 บักบกบักค่ะ เอาไปถือเนาะ รัวน้ำแมนกับพวกมักกับของเฮามัก แต่ว่าไขมันมันต้องหวานหลายกับบ่หารกิน บกเนี่ยมันสุดยอดเลยล่ะ
เสี่ยวกับขายของ
อืม
เอามาเลยเนาะ
เมื่อวานเวียนหน่อยเวียนใหญ่ลบไปลบมาเขามาสื่อของลบไปอีก กินหลายๆแล้วอีหลานนี่บักหอยใหญ่อยู่ผีหอยโขง
ทอดเงินเป็นเลยเสีย
กินใช่ไหม
มันขายอะไรล่ะ
กูว่ากูเรียกตาอ้วนเลยมันคือจอยค่ะ
ขายซอยหน่อย
น้องบอกว่าให้หนูชุดหนึ่ง
เงินตัวหน่อยหน่อย
แต่ว่าน้องคอยเองไม่ได้ทำ
คิดบอก
มันคือลีก็มีมันไปขึ้นบ่
ไอ้ก็คือ
แซ่บครับ
หนูอยากกินเกลียด
ด่านขาวไม่คนไป
แต่ลูกค้ามันก็ เริ่มเข้าร้าน
เบียร์ไปเนาะ เรียนยังไงตัว
เอาตัวอย่าง มันก็อิ่มไป
บ่หิว
มันเขาร้านมันเขา
ปีมันสิแซ่บเนาะน้อง
ผู้หญิงแสบผู้หญิง
มัน
แตกเลย
น้ำลายไปฉีดยามา
เป็นโพลบ่
ขึ้นก็เฮียที่หลุดเนี่ยเฮียซาเฮียซาอยู่ มันสิหกมันจุก
สะเดา สะเดาตัวนี้แซ่บแซ่บจ้ะ
เคยฉีด คันมันเครื่องกันจกออกให้หมด
เฮียซาเฮียซา
มันบ่ขมแห้ง
เด็กเฮีย หอมกะกะ
มันไม่ได้กินล่ามือมันออกดีเลย
หนาวแล้ว เรื่องก็เออ
มันหนาว
มันไฟไฟแล้ว
จกกันเลยซ้ำหนึ่งจกเลยเว้นแต่สิอยู่ก้นโป๊ะ จกมันก็เฮาบ่จกมันให้ออกดีแต่เฮาจกมันออกบ่หลาย เป็นโป๊ะหล่นโป๊ะ
อืม
เราอยู่ที่ดินดิน บ่ค่อยก็บ่ได้ไปขับน้ำมัน ให้เขาที่มือ
จกกับปู
โอ้ย กระปุก
บ่หมดเว้ยบักหอยนี่ อิ่มเป็นตัว
ปวดมันติน อิ่มแล้วจ้าบัดนี้ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า